อุ้ยถ้าเกิดว่า นักกีฬาเขาประสบความสำเร็จอย่างเงี้ย ประเทศไทยมีชื่อเสียงนะคนไทยมีความสุขนะ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นหน้าที่นะที่เราจะต้องทำให้ได้นะเพราะถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วคนไทยมีความสุขนะทำอย่างนี้ประเทศชาติมีชื่อเสียงนะอันนั้นเหนือสิ่งอื่นใด จุดเริ่มต้นเหรอ ผมก็ว่าผมเนี่ยเป็น นักเรียนเซนคาเบียนรุ่นน้องของพลเอกอัครเดช ศศิประภาแล้วก็ท่านเนี่ยเป็นนายกลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในช่วงนั้นมีวันหนึ่งท่านก็เชิญผมไปคุยอ่ะท่านอยากจะวางมือก็อยากที่จะได้คนมาทำต่อเขียนว่าผมเนี่ยเหมาะสมท่านเลยอยากให้ผมเข้ามาผมก็เลย มารับตำแหน่งต่อจากท่าน สี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะน่าจะประมาณนั้นนะเพราะผมเป็นอยู่สิบกว่าปีอ่ะ ผมจะเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กๆคำว่านักกีฬาคือว่าไม่ได้ว่าเล่นเก่งนะแต่ว่าชอบเล่นกีฬาเทนนิสเนี่ยมาเล่นทีหลังไปเรียนที่อเมริกา ตอนนั้นจบปริญญาตรีนะจบวิศวะ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรแล้วพอไปเรียนที่อเมริกาปั๊บมหาวิทยาลัยเปอร์ดูเขาก็จะส่งเสริมเรื่องกีฬา เขาจะมีทั้งบาสมีทั้งอเมริกันฟุตบอล และช่วงนั้นจิมมี่คอนเนอร์กำลังดังก็เลยติดตามข่าวสารแล้วก็ดูโทรทัศน์ดูอะไรก็เริ่มชอบแล้วพอกลับมาเมืองไทยเนี่ยก็มาเริ่มหัดเทนนิสก็ตอนอายุสักยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็เล่นมาตลอด เวลาผมเล่นเนี่ยผมจะใช้หลักของวิศวะ ว่าถ้าพื้นอย่างเงี้ยจะเด้งยังไงจังหวะเด้งแล้วลูกจะเดินทางด้วยความเร็วอะไรเท่าไหร่ จะตี topspin เนี่ยต้องตีจังหวะที่ลูกลอยสูงสุดตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยนะผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่ได้ใช้ สรีระทุกอย่างเลยขาก็ต้องวิ่งไปแขนก็ต้องวิ่งไปสายตานี่ต้องไม่กระพริบสมองก็ต้องสั่งงานตลอดงั้นเทนนิสเนี่ยก็เป็นกีฬาที่ผมว่าใช้ทุกส่วนของร่างกายระยะเวลาในการเล่นเนี่ยคนต้องแข็งแรงมากๆนะเอาว่า มีกีฬาประเภทไหน ที่แข่งกันห้าชั่วโมงด้วยคนสองคนน่ะ
สัมภาษณ์แบบไม่มีการเตรียมตัวกันล่วงหน้าเลยครับ ว่ากันสดๆในแบบสนทนากัน คำตอบที่ได้จึงถือว่ากลั่นออกมาจากมุมมองและประสบการณ์ของการลงมือทำงานจริง คำว่า Tennis Fever และการจัดการแข่งขัน เอ ที พี ทัวร์รายการ Thailand Open เกิดขึ้นมาในสมัยที่คุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภดำรงตำแหน่งนายกสมาคม ถามว่าสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยของเราได้อย่างไร
จังหวะผมดีอ่ะกำลังเกิดพาราดอน กำลังเกิดแทมมี่พอดีเทนนิสเนี่ยกำลังมาแรงเลยทำให้เกิดกระแสเทนนิส fever กีฬาเนี่ยเวลาที่คนจะชอบเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่ความสำเร็จและเยาวชนก็อยากที่จะโด่งดังติดตามนักกีฬาคนนั้นผมมาผมก็ถือว่ามีมีพื้นฐานที่ดีแล้วเราก็มาต่อยอดสร้างนักกีฬาในการจัดเทนนิสจัดทัวร์นาเมนต์ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ดู ภราดรเป็นโมเดลว่าภราดรเติบโตขึ้นมายังไงมีวิธีคิดวิธีการฝึกซ้อมการวางแผนเราก็เอาโมเดลนั้นเนี่ยมาใช้ในการที่จะสร้างนักกีฬาเทนนิสกีฬาเทนนิสเนี่ยคือต้องซ้อมทุกวันต้องเป๊ะใจต้องมุ่งมั่นสภาพร่างกายต้องฟิตนักเทนนิสเนี่ยเวลาแข่งเนี่ยเชื่อไหมฮะ ฝีมือไม่ต่างกันเท่าไหร่ เออขึ้นอยู่กับเช้าวันนั้นน่ะฝันดีหรือฝันร้าย
แนวทางการพัฒนาจึงถูกสานต่อมาจนถึงปัจจุบัน ทางด้านการจัดการแข่งขันให้มาก เพื่อให้นักกีฬาไทยได้โอกาสลงหวดสะสมคะแนนไต่อันดับโลก ตลอดจนการวางรากฐาน สร้างนักเทนนิสระดับเยาวชนให้ได้มากที่สุด พร้อมกับการนำเข้าโค้ชมีฝีมือจากต่างประเทศ มาปรับจูนรูปแบบการฝึกซ้อมและความคิดเพื่อก้าวสู่เวทีโลก
แผนการเล่นเนี่ยก็คือหนึ่งเราก็ต้องมีทัวร์นาเมนต์เยอะๆเพื่อเด็กเนี่ยเก็บ ranking สองก็ต้องมีโค้ชโค้ชเนี่ยก็ต้องเป็นโค้ชมืออาชีพนะเป็นโค้ชต่างประเทศโค้ชที่มืออาชีพจริงๆเพราะว่าบางทีเนี่ยผมสังเกตไหมฮะนักเทนนิสบ้านเราเนี่ย บางทีเด็กๆแล้วเก่งแต่พอเข้าไปแข่งมืออาชีพแล้วไม่เก่ง ใช่บางทีเราดูโอ้โหเราดีใจแล้วมีเด็กเป็นดาวรุ่งอายุสิบสอง สิบสาม สิบสี่แต่พอ turn pro ปั๊บไปไม่ถึง เขาเรียกว่าเหมือนกับเพดานต่ำอ่ะเพราะโค้ชไง ฉะนั้นบางทีมาโตมาเท่าๆกันนะแต่เราไม่มีเงินจ้างโค้ชแพงๆอีกคนนึงก็มีคนจ้างโค้ชแพงๆเข้าไปเลยขึ้นไป top สิบ top ห้าสิบ top ร้อยได้แต่ของเราเนี่ยพอไปถึงปั๊บอันดับสามร้อย สี่ร้อยแล้วจะตื้อ ตื้อเพราะว่าการต่อยอดด้วยโค้ชแพงๆเนี่ย เรายังไม่ค่อยไม่ค่อยมีเงินทุนเพียงพอที่จะไปจ้างโค้ชเดือนหนึ่ง สามสี่แสนนะ เรื่องกีฬาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของของสปอนเซอร์เรื่องการสนับสนุนเรื่องรางวัลการแข่งขันเนี่ยนะ ผมว่ามันคุ้มนะเอาอย่างแกรนด์สแลมเนี้ย ชนะเลิศก็นู่นอ่ะสองล้านเหรียญอย่างเงี้ย หกสิบล้านบาทอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเงินที่ได้จากการแข่งขันเนี่ยไม่เท่ากับเงินที่ได้จากสปอนเซอร์ใส่หมวกอะไรใส่รองเท้าอะไรใส่ไม้เทนนิสอะไรเนี่ยฉะนั้นเนี่ยรายรายได้จากสปอนเซอร์เนี่ยผมว่ารายได้ มากกว่ารางวัลจากการประสบความสำเร็จจากนักกีฬา ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมองว่าในแง่ว่าเป็นการลงทุนเนี่ยนะถ้าเกิดว่านักกีฬาเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่จะได้ตามหลังมาเนี่ย คุ้มค่ามหาศาลกับการลงทุนแต่นั่นเป็นเรื่องธุรกิจแต่สำคัญที่สุดกีฬาเนี่ยเวลา นักกีฬาประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสุขของคนในชาติอันนั้นตีมูลค่าไม่ได้เหมือนกับตอนภราดรเนี่ยนะภราดรตอนนั้นมือเก้าโลกนะ ภราดรลงแข่งนัดไหนเนี่ยโอ้โหเราถ่ายทอดสดคนไทยเนี่ยรอดูภราดรกันทุกนัดเลยนะแกรนด์สแลมบางรอบนี้เข้าไปถึงรอบรอบสี่รอบสิบหกคนสุดท้ายรอบแปดคนสุดท้ายหรืออะไรนี่นะ มันเป็นความสุขอ่ะ อันนั้นประเมินมูลค่าไม่ได้นะสิ่งที่นักกีฬาได้เสียสละให้กับกับประเทศชาติอ่ะการลงทุนเรื่องกีฬาเนี่ยผมว่าคุ้มค่ามหาศาล เทนนิสเนี่ยจะกลับมาหรือไม่ขึ้นอยู่ความสำเร็จของนักกีฬาต้องหาพาราดอนคนที่สองให้เจอต้องหาแทมมี่คนที่สองให้เจอทุกคนก็ต้องช่วยกันคือสมาคมก็ต้องทำเต็มที่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยช้างเผือกพ่อแม่ผู้ปกครองมันก็ต้องเป็นทีมเวิร์กอะคนหนึ่งคนใดทำอย่างให้พ่อแม่ผู้ปกครองเขาเดินเดี่ยวสมาคมไม่ช่วยเลยก็ไม่ได้สมาคมช่วยอยู่แต่ข้างบนไม่ลงไปดูรากหญ้าพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องเป็นคนประคับประคองสร้างรากหญ้าให้อะไรเงี้ยต้องสร้างระบบนิเวศของการสนับสนุนให้ครบถ้วน ผมว่าหลักง่ายๆนะเราจะต้องมีรากหญ้าเยอะๆก็เหมือนกับเราปลูกต้นไม้อะนะครับบางทีปลูกเป็นพันๆต้นอาจจะเหลือต้นที่ดีที่สุดต้นเดียวแชมป์ชิงแชมป์แล้วกันในที่สุดก็จะอาจจะเหลือคนที่เป็นเป้าหมายสักร้อยคนร้อยคนอาจจะเหลือสิบคนสิบคนอาจจะเหลือห้าเหลือสามเหลือสองเหลือหนึ่งเนี่ยจากนั้นจะต้องโตมาจากรากหญ้าตั้งแต่เยาวชนให้มีทัวร์นาเมนต์เยอะๆโดยเฉพาะระดับเยาวชนเพื่อสร้างรากหญ้าแล้วพอกำเนิดปั๊บเราก็บ่มเพาะให้เขาโตพอโตแล้วก็หาทัวร์นาเมนต์ให้เขาเล่นหาโค้ชให้เขาหาการสนับสนุนหาสปอนเซอร์ให้กับเขาหาประสบการณ์ให้กับเขาแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็อยู่ด้วยสมาคมก็อยู่ด้วย คือมันต้องทุ่มเทด้วยกัน